เอาเลยว้าย ว้ายเจอไดโนเสาร์แล้ว ทำไงดี bye bye เลยลูก bye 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 ไดโนเสาร์ ว้าว วันนี้พุทธมาเซ็นทรัล เวสต์วิลล์นะครับมีไดโนเสาร์ด้วยว้าย ว้ายไดโนเสาร์ด้วยนะ น้องพิมจะขี่ไหมคะ ครับเอาเลยว้าย ว้ายเจอไดโนเสาร์แล้ว ทำไงดีเนี่ยเดินมาเลยลูกเดินมาน้องพิมเร็ว เดี๋ยวเข้ามาเร็วตามแม่ไปเลยไดโนเสาร์ว้าย เอ้ย ไปเร็วไปเลยเดินไปเลย เออ เดินไปพูดไป ไปพูดไปเร็ว ว้ายมาเลยลูก ว้ายน่ากลัวจังเลยช่วยด้ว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 ยเดินมาเดินมา ไดโนเสาร์ ว้าย ครับนะครับต้องซื้อถุงก่อนลูก น้องพิมพ์แล้วมายืนตรงนี้เร็ว ยืนด้วยไดโนเสาร์เร็วยืนหันหน้ามา หันหน้ามานี่น้องพี่คุณ น้องพี่หันหน้ามานี่ลูก น้องพี่หันหน้ามา บ๊ายบายบ๊ายบายไดโนเสาร์นะ ว้าว ว้าวฝั่งนี้ก็มีไดโนเสาร์นะ มาพี่พุฒิมาเร็ว พี่พุฒิ
เดี๋ยวค่อยเล่นลูกเดี๋ยวค่อยเล่นมันมีคนเขาเล่นอยู่คนเต็มอยู่ลูก
ไปข้างนอกไหม โอเค
เขา ฟิล์มไปจับสิ ไปจับเร็ว อย่าโดนนะลูกอย่าโดนนะ
ไม่จับเลยลูก
เขาไม่ให้โดน
ห้ามสัมผัสโอ้โทษที บายลูกบ๊ายบาย อันนี้บ๊ายบายเลยลูกบ๊ายบาย บ๊ายบายไดโนเสาร์ ว้าว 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 ไปนู้นทางนู้นลูกทางนู้นลูกไป ไปแล้วแม่มีรออยู่ลูกไป บ๊ายบาย บ๊ายบายนะไดโนเสาร์นะ